สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักครับวันอังคารที่ 31 พฤษภาคม 2022 วันนี้ฉลองพระนางมารีเสด็จเยี่ยมเยียน อันนี้ก็เป็นการระลึกถึง การสรรเสริญพระเป็นเจ้า เมื่อแม่พระเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธนั้นนะครับแล้วก็ได้แสดงออกถึงจิตใจที่มีความรักเลื่อมใสศรัทธาในพระเป็นเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ของพระแม่ที่มีต่อเรานะครับเพราะนั้นวันนี้เราจะนำเอาบทเทศโดยท่านบุญเบดา พระสงฆ์นะครับที่กล่าวถึงภาวนาบทสรรเสริญเพลงสรรเสริญของพระแม่ มาพิจารณากันนะครับพระนางมารีถวายสดุดีแด่พระเป็นเจ้าผู้ทรงกระทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้ในพระนาง วิญญาณข้าพเจ้าถวายสดุดีแด่พระเจ้าและจิตใจข้าพเจ้าโสมนัสยินดีในพระเป็นเจ้าพระผู้ไถ่ข้าพเจ้า พระนางมารีกล่าวถ้อยคำเหล่านี้แสดงว่าพระนางระลึกถึงพระคุณพิเศษที่ได้รับและพระพรต่างๆที่พระเป็นเจ้าประทานให้แก่มนุษย์อย่างไม่หยุดหย่อน มนุษย์ทุกคนที่มีความครบครันเป็นผู้ที่สมควรจะกล่าวคำเหล่านี้เพื่อสรรเสริญการเนรมิตสร้างสรรค์ของพระเป็นเจ้าแต่ผู้ที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะกล่าวถ้อยคำนี้คือพระนางพรหมจารีมารี พระมารดาพระเจ้าด้วยว่าพระนางแต่ผู้เดียวได้รับเลือกให้เป็นพระมารดาได้รับพระคุณพิเศษเต็มเปี่ยมด้วยความรักต่อพระบุตรผู้ซึ่งพระนางได้รับเป็นมารดาด้วยความชื่นชมยินดีพระนางจึงมีสิทธิ์ที่จะชื่นชมในองค์พระบุตรเยซูคริสต์ ในฐานะพระผู้ไถ่ของพระนางได้อย่างเหมาะสมมากกว่าบรรดานักบุญเพราะพระนางทราบดีว่าผู้ที่บังเกิดจากพระนางนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความรอดนิรันดร พระองค์ทรงเป็นทั้งบุตรของพระนางและเป็นพระเป็นเจ้าสูงสุด เพราะพระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงบันดาลให้เกิดแก่ข้าพเจ้าซึ่งเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่และพระนามพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ ถ้อยคำนี้แสดงให้เห็นว่าพระนางมารีไม่ได้กล่าวถึงหรืออวดอ้างคุณความดีของตนเลยแต่กล่าวว่าความยิ่งใหญ่ของพระนางนั้นเป็นพระคุณพิเศษที่ พระผู้ทรงสรรพานุภาพได้ทรงเมตตาประทานมา เพราะเหตุว่าพระองค์ประทานความยิ่งใหญ่พละกำลังแก่ผู้ต่ำต้อยและผู้อ่อนแอที่เชื่อในพระองค์ พระนางยังกล่าวเสริมด้วยถ้อยคำว่า และพระนามพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเตือนผู้ฟังและสอนผู้ที่จะได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ในภายหลังให้มีความเชื่อและเรียกหาพระนามพระเป็นเจ้า เพื่อเขาจะได้มีส่วนในความศักดิ์สิทธิ์นิรันดรและความรอดแท้จริงตามคำทำนายของประกาศกว่า มนุษย์ทุกคนที่ออกพระนามพระองค์จะได้รับความรอด และพระนามพระองค์นั้นคือพระนามของพระเจ้าผู้ซึ่งพระนางมารีได้สรรเสริญด้วยถ้อยคำว่า จิตใจข้าพเจ้าโสมนัสยินดีในพระเป็นเจ้าพระผู้ไถ่ข้าพเจ้า ดังนั้นพระศาสนจักรจึงถือว่าการขับร้องบทเพลงของพระนางมารีในการทำวัดเย็นเป็นกิจปฏิบัติที่ดีเลิศและเกิดผลดี เพราะเมื่อเรารำพึงถึงธรรมล้ำลึกการรับเอากายมาบังเกิดเป็นมนุษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าตามความในบทเพลงของพระนางจะช่วยให้เรามีความศรัทธาร้อนรนเพิ่มขึ้นและเมื่อระลึกถึงแบบอย่างของพระนางผู้เป็นพระชนนีพระเป็นเจ้า จะช่วยนำเราไปสู่ชีวิตที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม และคุณธรรมเหล่านี้เราจะสามารถปฏิบัติได้อย่างดีในเวลาเย็น ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการหยุดพัก หลังจากที่เราต้องเหน็ดเหนื่อยกับการงานมาตลอดทั้งวันเวลาเย็นจึงเป็นเวลาที่จิตใจของเรามีความพร้อมที่จะรำพึงภาวนา <coughs> ครับพี่น้อง นักบุญเบดา อธิบายถึง บทเพลง ของแม่พระที่กล่าวสรรเสริญพระเป็นเจ้าในพระนางจากข้อความต่างๆของพระนางในบทเพลงสดุดีเนี่ยเราทราบทีเดียวว่าพระนางนั้นมีความเชื่อมีความรักเลื่อมใสและศรัทธาในพระเป็นเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยและพระนางรู้ด้วยว่าพระเยซูนั้นเป็นใครพระเยซูนั้นที่มาบังเกิดในครรภ์ของพระนางนั้น เป็นพระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่ ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่จะกอบกู้มนุษย์ให้รอดพ้นนะครับพระนางจึง มีความเชื่อความวางใจและกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตามพระประสงค์ของพระองค์ไม่นึกถึงตัวเองแต่ว่าเมื่อเป็นพระประสงค์ของพระองค์พระนางก็ กระทำทุกสิ่งทุกอย่างดังที่พระองค์ ทรงปรารถนาและก็ทรง สั่งให้ทำในความเชื่อของท่านก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้ชีวิตของเราในแต่ละวันก็ดำเนินไปอย่างดีดำเนินไปในความรักในความเชื่อเช่นเดียวกับที่พระแม่ได้เป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วและขอให้ทุกๆวันที่เราจะใช้ภาวนานั้นก็อย่าลืมนึกถึงแบบอย่างของแม่พระที่ภาวนาออกมาชีวิตจากจิตใจของพระนางนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เราทุกคนได้เลียนแบบอย่างพระแม่ในการใกล้ชิดสนิทสนมและเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ